สวัสดีครับ วันนี้ครัวส้มตำแยกน้ำผีตาโขนของเฮาจะมายำไก่เมืองให้กินกันนะครับ พอดีแต่เจ้าไปเอี่ยวกาดเจดีย์แม่ครัวไปปะไก่เมืองนะครับ หมอกหนุ่มกำลังเงาะนะครับหมอกวัยรุ่นเนี่ยนะครับ จะบะเหนียวเกินไป ก็เลยซื้อมาให้สองตัว เรามาดูส่วนประกอบนะครับ ทั่วไปก็คือหลักๆมันต้องมีไก่แน่นอนนะครับ ถ้ายำจิ้นไก่แล้วมันมีไก่มันก็คงใจยำจิ้นไก่ละ แต่อีหมูเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงของเฮาก็จะมีหลักๆก็คือเครื่องเทศ เครื่องเทศคนเมืองเฮานะครับเซาะซื้อได้ง่ายๆเลยก็คือตามร้านของชำทั่วไปเปิดจะมีเป็นชุดอยู่ละครับซองละห้าบาท แล้วก็มีหอมแดง สัก สามสี่ หัว มีหอมขาวนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องใส่กะปิตัวเนอร์ พริกเขาจะใช้พริกจินดานะครับแห้งที่ทำมาจากพริกเดือบ้านเฮาหรือพริกชี้ฟ้าแดงๆ เคล็ดลับทำให้สีของพริกลาบงามๆก็คือจะใส่พริกแห้งหลวงนะครับพริกแห้งหลวง ซึ่งจะทำให้ได้ปริมาณของเนื้อพริกนักขึ้น แล้วก็จะทำให้สีของมันน่ากินขึ้น และส่วนหมูผักนะครับ ก็จะมีใบมะกรูด แล้วก็ผักไผ่นะครับ คนไทยเป็นห้องผักแพรวนะครับ แล้วก็มีผักป้อมต้นหอม เออลืมไปนะครับ ก็จะมีไอ้พริกลาบเฮานะครับ จะต้องใส่ข่าใส่จะไคร้ตัวเดี๋ยวสักกำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเนี่ยเมื่อพอกันนะ ว่าวิธีการทำยำจิ้นไก่เมืองเขาเนี่ย จะเป็นยังไงห้อง เดี๋ยวติดตามต่อไปได้เลยครับ อันดับแรกเราก็ต้องเอาไก่มาเผาเอาขนบัวออกให้หมดก่อนนะครับ เผาเลี้ยวๆเราก็เอาไปล้างน้ำให้มันสะอาดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปต้มได้เลยครับ ใส่จะไคร้ไปให้หน่อย มันจะได้บักขาว ระหว่างรอไก่สุกเราก็มาคั่วเครื่องเทศก่อนครับ คั่วเครื่องเทศจนเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ ถึงจะใส่แก่นผักป้อมโรยลงไป หลังจากนั้นเราก็คั่วพริกต่อเลยครับ คั่วพริกไปเรื่อยๆจนเริ่มดำนะครับ ระวังแก้นเน้อ คิวนะแกนะ จี่หอมขาวหอมแดงต่อเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ฮื้อจี่กะปิต่อเลย ซอยข่ากับจะไคร้เตรียมไว้ ปอครัวยุคใหม่เอาเครื่องปรุงทั้งหมดมาใส่เครื่องปั่นและปั่นรวมกันเลยครับ เอาพริกแกงที่เราปั่นไว้แล้ว มาผัดน้ำมันให้หอมเลยครับ หลังจากนั้นก็เอาไก่ที่ต้มสุกไว้แล้ว มาฉีกเป็นชิ้นน้อยๆนะครับ เลี้ยวๆเราก็เอาไปใส่หม้อที่เราตั้งน้ำเดือดๆรอไว้ละ พอน้ำเดือดเราก็เอาพริกแกงที่เราเตรียมไว้แต่เจ้าใส่ไปได้เลย ใส่ผงชูรสกับ ผงปรุงรสให้หน่อย ของนี่มันขาดบ่ได้นะ ของกินเมือง ชิมพอให้กำ ถ้าจับพริกจับเกลือก็เดี๋ยวเราก็เตรียมผักใส่ได้เลย ใส่ใบมะกรูด ผักป้อมต้นหอม ผักไผ่ที่เราซอยเตรียมไว้แล้วได้เลยครับ ปิดแก๊สตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยเน้อ หอมขนาด มา มากินข้าวด้วยกันนะครับ